เฮ้ยแกมีพัดลมเปิดไว้นี่หว่า
ไหนอ่ะไม่เห็นมีเลย
โอ้โห ดูสิสายตาก็สั้นนะแหมโอ้โห ว่าแต่คนอื่นเขาตัวเองอะสายตาดีจังเลยนะเราน่ะ
ปิดไฟปิดพัดลมหลังเลิกใช้เพื่อโลกของเราจะได้เย็นขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ปิดไฟปิดพัดลมหลังเลิกใช้เพื่อโลกของเราจะได้เย็นขึ้นกว่าเดิมนะคะ Energy Mind Award
วันเวลาที่ผ่านมาหาความหมาย ฉันค้นพบว่าไม่นานก็
เฮ้ยนั่นไงสายตาก็สั้นเหรอแม่โอ้โห
เรื่อง ร้ายๆที่เจอ
โอ้โห ว่าแต่คนอื่นเขาตัวเองอะสายตาดีจังเลยนะเราน่ะ
ทุกอย่างมัน
โอ้โห ว่าแต่คนอื่นเขาตัวเองอะสายตาดีจังเลยนะเราน่ะ
ล้มลงมากมายเท่าไร
กูเดินไปไหนอ่ะ
ไม่นานก็หาย เช่นเดียวกับสายลมให้มันผ่านไปพัดผ่านไปทุกอย่างสอนเราให้เรียนและรู้วันใหม่ เรื่องราวมากมายเพียงไม่นานก็เปลี่ยนถึง วันก็คงได้พบบางสิ่งที่คุ้มจะเฝ้ารอ มองตัวตนที่ผ่านมาหาความหมาย ฉันค้นพบว่าที่แท้ช่างง่ายได้ ล้มลงมากมายเท่าไร